สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรายังอยู่กันในเรื่องของการเปรียบเทียบน้ำหนักค่ะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยการบ้านของเมื่อวันศุกร์กันก่อนเลยค่ะ1ขีดมากกว่า1กรัม3ขีดน้อยกว่า500กรัม300กรัมน้อยกว่า80ขีด500กรัมน้อยกว่า50กิโลกรัม4กิโลกรัมเท่ากับ40ขีด800กรัมเท่ากับ8ขีด3กิโลกรัม80กรัมน้อยกว่า3กิโลกรัม800กรัม15ขีดมากกว่า1กิโลกรัม50กรัม1กิโลกรัม5ขีดเท่ากับ15ขีด550กรัมมากกว่า5ขีด98กิโลกรัมมากกว่า89กิโลกรัม10กิโลกรัม5ขีดเท่ากับ105ขีด8กิโลกรัม7ขีดน้อยกว่า8กิโลกรัม8ขีด9กิโลกรัม100กรัมมากกว่า1กิโลกรัม900กรัม4กิโลกรัม400กรัมเท่ากับ4กิโลกรัม4ขีดค่ะ เด็กๆคนไหนทำการบ้านได้ถูกหมดทุกข้อตบมือให้ตัวเองดังๆได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เรามาทบทวนสูตรการจำหน่วยที่ใช้ในการชั่งกันก่อนดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆท่องตาม teacher เลยนะคะ1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีด1ขีดเท่ากับ100กรัม1กิโลกรัมเท่ากับ1,000กรัม เด็กๆต้องท่องจำไว้ให้แม่นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เรายังอยู่กันในเรื่องของการเปรียบเทียบการชั่งนะคะ teacher มีวิดีโอให้เด็กๆได้ดูด้วยค่ะ มาชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนเห็นภาพที่หน้าจอไหมคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพพริกแห้งนั่นเอง แล้วพริกแห้งหนักเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ พริกแห้งหนัก 200 กรัม แล้วหอมแดงล่ะคะ หนักเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะ หนัก 5 ขีด ทั้งสองอย่างนี้อะไรหนักกว่ากันคะ วันนี้นักเรียนจะสามารถเปรียบเทียบน้ำหนัก โดยใช้ความสัมพันธ์ กิโลกรัม กรัม และขีดได้ จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าพริกแห้งหรือหอมแดงอะไรหนักกว่ากันคะ แล้วนักเรียนสังเกตไหมคะ ว่ามีอะไรที่ต่างกัน ใช่แล้วค่ะ มีหน่วยน้ำหนักที่ต่างกัน แล้วเราควรทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราควรเปลี่ยนน้ำหนักให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน แล้วจึงเปรียบเทียบน้ำหนัก เราสามารถเปลี่ยนหน่วยน้ำหนัก กรัมให้เป็นขีด หรือขีดให้เป็นกรัมก็ได้ค่ะ การเปรียบเทียบน้ำหนักพริกแห้งและหอมแดง เราควรใช้ความสัมพันธ์ใดคะ ใช่แล้วค่ะ เราควรใช้ความสัมพันธ์ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม จะได้ว่าพริกแห้ง 200 กรัม แล้วพริกแห้งหนักกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ พริกแห้งหนัก 2 ขีด แล้วหอมแดงหนักเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ หอมแดงหนัก 5 ขีด 5 ขีดหนักกว่า 2 ขีด แล้วนักเรียนมีวิธีคิดวิธีอื่นอีกไหมคะ เก่งมากค่ะ เราสามารถเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักให้เป็นหน่วยกรัมเหมือนกันได้ เราไปเปลี่ยนกันเลยค่ะ พริกแห้งหนัก 200 กรัม หอมแดงหนัก 5 ขีด แล้ว 5 ขีดเท่ากับกี่กรัมคะ เก่งมากค่ะ 5 ขีดเท่ากับ 500 กรัม พริกแห้งหนัก 200 กรัม หอมแดงหนัก 500 กรัม 500 กรัมหนักกว่า 200 กรัม ดังนั้นหอมแดงหนักกว่าพริกแห้ง หรือพริกแห้งเบากว่าหอมแดงนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกรัมกับน้ำหนักเป็นขีด ต้องเปลี่ยนน้ำหนักเป็นหน่วยเดียวกันก่อน โดยใช้ความสัมพันธ์ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัมค่ะ จากภาพที่หน้าจอ นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าปูหนักเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะ ปูหนัก 2 กิโลกรัม 3 ขีด แล้วกุ้งล่ะคะ หนักเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะ กุ้งหนัก 13 ขีด ปูหรือกุ้งเบากว่ากันคะ มีใครบอกได้บ้างเอ่ย นักเรียนสังเกตไหมคะ ว่าน้ำหนักของปูและกุ้งเป็นอย่างไร ใช่แล้วค่ะ น้ำหนักของปูและกุ้งมีหน่วยที่ต่างกัน แล้วเราควรทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราควรเปลี่ยนน้ำหนักให้เป็นหน่วยเดียวกัน แล้วจึงเปรียบเทียบน้ำหนัก แล้วเราควรใช้ความสัมพันธ์ใดในการเปรียบเทียบคะ เก่งมากค่ะ เราควรใช้ความสัมพันธ์ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีดนั่นเองค่ะ จะได้ว่ากุ้งหนัก 13 ขีด เท่ากับกุ้งหนักกี่กิโลกรัม กี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ เท่ากับ 1 กิโลกรัม 3 ขีดนั่นเอง คิดได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ คิดจาก 10 ขีดเท่ากับ 1 กิโลกรัม ดังนั้น กุ้งหนัก 1 กิโลกรัม 3 ขีด เบากว่าปูหนัก 2 กิโลกรัม 3 ขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนมีวิธีคิดวิธีอื่นอีกไหมคะ มีใครบอกครูได้บ้างเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ กุ้งหนัก 13 ขีด ปูหนัก 2 กิโลกรัม 3 ขีด แล้วปูหนักกี่ขีดคะ จาก 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด จะได้ปูหนัก 20 ขีด บวกกับ 3 ขีด เท่ากับ 23 ขีด กุ้งหนัก 13 ขีด ปูหนัก 23 ขีด 13 ขีด เบากว่า 23 ขีด ดังนั้น กุ้งเบากว่าปู หรือปูหนักกว่ากุ้งนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด กับน้ำหนักเป็นขีด ต้องเปลี่ยนน้ำหนักให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน โดยใช้ความสัมพันธ์ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีดนั่นเองค่ะ จากภาพที่หน้าจอ ปลาหนักเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ปลาหนัก 3 กิโลกรัม 200 กรัม แล้วหมึกล่ะคะ หนักเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะ หมึกหนัก 25 ขีด นักเรียนสังเกตไหมคะ ว่าน้ำหนักของทั้งสองอย่างนี้ มีอะไรที่ต่างกัน ใช่แล้วค่ะ มีหน่วยน้ำหนักที่ต่างกัน แล้วเราควรทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราควรเปลี่ยนน้ำหนักให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน แล้วจึงเปรียบเทียบน้ำหนัก แล้วเราควรใช้ความสัมพันธ์ใดในการเปรียบเทียบคะ ใช่แล้วค่ะ เราควรใช้ความสัมพันธ์ 100 กรัม เท่ากับ 1 ขีด แล้วปลาหนัก 3 กิโลกรัม 200 กรัม หรือ 3 กิโลกรัม กี่ขีดคะ ใช่แล้วค่ะ ปลาหนัก 3 กิโลกรัม 2 ขีดนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วหมึกหนัก 25 ขีด หมึกหนักเท่ากับกี่กิโลกรัม กี่ขีดคะ ใช่แล้วค่ะ หมึกหนักเท่ากับ 2 กิโลกรัม 5 ขีด แล้ว 2 กิโลกรัม 5 ขีด เท่ากับ 2 กิโลกรัม กี่กรัมคะ เก่งมากค่ะ เท่ากับ 2 กิโลกรัม 500 กรัม จะได้ว่า 3 กิโลกรัมกว่าๆหนักกว่า 2 กิโลกรัมกว่าๆดังนั้น 3 กิโลกรัม 200 กรัม หนักกว่า 2 กิโลกรัม 500 กรัม นักเรียนมีวิธีคิดวิธีอื่นอีกไหมคะ ใครบอกครูได้บ้างเอ่ย ไปดูกันเลยค่ะ ปลาหนัก 3 กิโลกรัม 2 ขีด จาก 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด จะได้ 3 กิโลกรัม 200 กรัม เท่ากับ 3 กิโลกรัม 2 ขีด 3 กิโลกรัม 2 ขีด เท่ากับกี่ขีดคะ มีใครตอบครูได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ 3 กิโลกรัม 2 ขีด เท่ากับ 32 ขีดนั่นเอง จะเห็นว่า 32 ขีดหนักกว่า 25 ขีด ดังนั้น ปลาหนักกว่าหมึก หรือหมึกเบากว่าปลานั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม กับน้ำหนักเป็นขีด ต้องเปลี่ยนน้ำหนักเป็นหน่วยเดียวกันก่อน โดยใช้ความสัมพันธ์ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัมค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้กันไปแล้ว ครูมีเกมมาให้นักเรียนเล่นด้วยนะคะ เกมของครู ครูจะเปิดแผ่นป้าย แล้วให้นักเรียนทายว่า แผ่นป้ายแผ่นต่อไปจะมีน้ำหนักเบากว่าหรือหนักกว่านั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกจะได้รับไปเลย 1 คะแนน นักเรียนลองทายดูนะคะ เราไปลองเปิดแผ่นป้ายแผ่นแรกกันเลยค่ะ ว่าจะมีอะไรซ่อนอยู่ ไปดูกันเลยค่ะ ปิ๊ง อ๋อ นี่คือ แป้งสาลี หนักเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ แป้งสาลีหนัก 2 กิโลกรัม 400 กรัม นักเรียนลองทายสิคะ ว่าแผ่นป้ายแผ่นต่อไปจะมีน้ำหนักเบากว่าหรือหนักกว่า ลองทายสิคะ ทายหรือยังเอ่ย เราไปดูแผ่นป้ายแผ่นต่อไปกันเลยค่ะ ปิ๊ง แผ่นป้ายแผ่นต่อไปก็คือข้าวสารหนัก 28 ขีดนั่นเอง ก่อนการเปรียบเทียบน้ำหนัก ก่อนที่จะบอกได้ว่าอะไรหนักกว่าอะไรเบากว่า นักเรียนสังเกตไหมคะ ว่าหน่วยน้ำหนักเป็นอย่างไร ใช่แล้วค่ะ หน่วยน้ำหนักต่างกัน แล้วเราควรทำอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ เราควรเปลี่ยนน้ำหนักให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน แล้วจึงเปรียบเทียบน้ำหนักใช่ไหมคะ แล้วเราจะใช้ความสัมพันธ์ใดในการเปรียบเทียบคะ เก่งมากค่ะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ 100 กรัมเท่ากับ 1 ขีด พอทราบหรือยังคะ ว่าอะไรหนักกว่ากัน ลองคิดดูนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าแป้งสาลีหนัก 2 กิโลกรัม 400 กรัม หรือ 2 กิโลกรัมกี่ขีดคะ ใช่แล้วค่ะ หรือ 2 กิโลกรัม 4 ขีดนั่นเอง และ 2 กิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ 2 กิโลกรัมเท่ากับ 20 ขีด ดังนั้น 2 กิโลกรัม 400 กรัมเท่ากับ 24 ขีดนั่นเอง 24 ขีดเบากว่า 28 ขีด ดังนั้นแป้งสาลีเบากว่าข้าวสาร นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เรามาดูภาพต่อไปนะคะ ว่าภาพนี้จะคือภาพอะไร เดี๋ยวนักเรียนลองทายเหมือนเดิมนะคะ ว่าทั้งสองภาพอะไรจะหนักกว่า หรืออะไรจะเบากว่า ไปดูกันเลยค่ะ ปิ๊ง ภาพนี้ก็คือภาพถั่วฝักยาวหนักเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะหนัก 3 กิโลกรัม 4 ขีด นักเรียนลองทายนะคะ ว่าภาพต่อไปจะหนักกว่าหรือเบากว่าค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ปิ๊ง ภาพต่อไปก็คือคะน้านั่นเอง แล้วคะน้าหนักเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะคะน้าหนัก 3 กิโลกรัม 200 กรัม สังเกตว่าน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมของถั่วฝักยาวและคะน้าเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ทั้งถั่วฝักยาวและคะน้าหนัก 3 กิโลกรัมเท่ากันเลย แต่หน่วยกรัมและหน่วยขีดไม่เท่ากัน เราควรทำอย่างไรดีคะ เพื่อให้ทราบว่าถั่วฝักยาวหรือคะน้าอะไรหนักกว่ากัน ใช่แล้วค่ะ เราควรเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน แล้วเราควรใช้ความสัมพันธ์อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราควรใช้ความสัมพันธ์ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัมนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรไปเปรียบเทียบกันเลยค่ะ ถั่วฝักยาวหนัก 3 กิโลกรัม 4 ขีด แล้วถั่วฝักยาวหนัก 3 กิโลกรัมกี่กรัมคะ มีนักเรียนคนใดตอบได้บ้างคะ เก่งมากค่ะ ถั่วฝักยาวหนัก 3 กิโลกรัม 400 กรัม คะน้าหนัก 3 กิโลกรัม 200 กรัม คะน้าและถั่วฝักยาวหนัก 3 กิโลกรัมเท่ากัน แต่ 400 กรัมหนักกว่า 200 กรัม ดังนั้นถั่วฝักยาวหนักกว่าคะน้านั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ว่าการเปรียบเทียบน้ำหนักที่มีหน่วยต่างกัน ต้องเปลี่ยนน้ำหนักให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน แล้วจึงนำมาเปรียบเทียบกัน นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเปรียบเทียบน้ำหนักไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 92 ค่ะ วันนี้นะคะ Teacher นัทก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ